แต่แต่มีแต่ในสถานการณ์แบบเนี้ยในความกดดันเนี้ยมีคนหนึ่งที่พี่มั่นใจว่ายิงเข้าแน่
ไม่ได้
ใครครับ
ๆป๋องกพลทองพลับ
เฮ้ย เอาแล้วต้องมีเรื่องเล่าแล้ว
เมื่อวานน่ะพี่ไปไลฟ์กับพี่ป๋องสองวันเลยรอบรองสองวันเลยไลฟ์พี่ป๋องที่สยามกีฬา
ใครก็ได้ ครับ
พี่บอกซออ่ะมันอย่างนั้นอย่างนี้พี่ป๋องพูดไงไหมบอกโอ้กระจอก
อืม
พูดไอ้นี้พูดจริง
พูดอย่างนี้เหรอ
ไปมึงมึงไปไล่ดูเนี่ยมึงเข้าไปเพจสยามสปอร์ตอ่ะ
ครับ
แล้วเขาเขามีบันทึกมา
ผมก็เชื่อว่าพูดอย่างนั้น
อ่า
ถ้าพี่พูดถึงใครขึ้นมาปุ๊บเขาจะแบบไม่ได้ไปไปบัฟเขาไม่ได้เขาจะไม่ยอมเขาจะต้องเอาตัวเองขึ้นมาทีหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่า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 เขามั่นใจว่าเขาเป็นแฮร์รี่เคนอ่ะไอ้แต่แฮร์รี่เคนเขาก็เข้าอ่า
ได้ แปลให้มันถึงประตูหรือเปล่าจะแปลจะถึงเส้นประตูไหมถามจริงๆว่าเก่งจริงๆ
เก่งมาก
สมัยก่อนที่แกเล่นฟุตบอลได้นะพี่ตัวผู้เล่นได้มันน้อยแกถึงติดทีมจตุรมิตรผมถามบอลระดับนั้นป๋องจะไปเล่นได้ยังไงไม่ได้หรอกโธ่ขนาดผมอะผมเป็นเยาวชนทีมชาติตอนนั้นอะจตุรมิตรผมยังต้องสำรองเลย
อ่า อ่า เออ อ่า เออใช่พี่จำได้
เออผมแทบจะไม่ได้ลงเลยมันไม่ได้มันไม่ใช่แบบใครจะเล่นก็ได้ป๋อง
อืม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 
คนมันน้อยไงจำนวนผู้เล่นตอนนั้นสมัยก่อนอะ
อ่า อ่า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 
ใครอยากเป็นนักบอลมันน้อยไง
อ่า
แล้วด้วยตัวเองที่แบบบ้านก็พอมีตังค์หน่อยอ่ะก็ไปซื้อของให้ทีมแล้วอ่ะ
อ่า อ่านั่นไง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 
เสื้อผ้าก็ให้โค้ชเขา
เส้นเส้นเส้น
เอ่อทีมเขาก็ต้องเอาลง
อ่าเส้นเส้น
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อผ้าก็ต้องเป็นพวกถังน้ำแข็งอุปกรณ์อะไรคือเหมือนใช้เงินช่วยอ่ะ
อ่า อ่า ยัดเงินยัดเงิน
อ่าใช้เงินช่วยตัวเองก็เลยเข้าเข้าไปอย่างเงี้ย
ยัดเงินอืม
โอ้โหแล้วหน้าแล้วในในรูปอ่ะ
อ่า
ที่เขาเอาให้ดูอ่ะที่
จัดหนักไงจัดให้หนัก
หน้าตาเนี่ยมันไม่ใช่เขาเลย
เอาไปสวมรอยไปสวมรอย
มันคือ มันคือหัตถพรสุวรรณ
อ๋อ
ไปเปิดคลิปเก่าๆเนี่ย
หัตถพรสุวรรณนักบอลอดีตอยู่เมืองทองเลยนี่
หัต เนี่ยใช่พี่
เออ
เออมันไม่ใช่เขาไงถ้าเป็นเขาเนี่ยเออเป็นรูปเป็นเขาก็คือเขาเราก็รู้ไงแต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ
เออ อืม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 อ๋อไปเอารูปคนอื่นมา
มันเป็นคนอื่นใช่พี่ทุกคนเนี่ยในแฟนแฟนเพจเขาก็เขาคอมเมนต์กันมา
โอ้ เมื่อวานพี่ก็โอ้โหอุตส่าห์แบบเชื่อนะพี่พี่ก็ยืนยันว่าที่พี่ป๋องพูดในเรื่องจริงแล้วก็ไอ้ที่เขาทำมานี่มันเกิดขึ้นจริงเงี้ยเพราะว่า
เออ มันโอ้พี่จะไปจริงอะไรอ่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรเงี้ย
คือเขาก็โอเคเขาใช้ความเป็นรุ่นพี่
เออ
อ่ะอย่างเขาเล่าพูดถึงพี่เขาก็บอก
อ่า
โอ้ไอ้บูโอ้แม่ง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มีสื่อในมือแม่งก็เขียนด่าใครไปทั่วอ่ะพูดอย่างนี้ถูกป่ะพี่เขาพูดอ่ะถึงเวลาจริงๆเขาก็บอกเป็นรุ่นพี่ไงเราไปทำอะไรเขายาก
อ่า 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 อ่า
แต่ถึงเวลาถ้าเราให้เราพูดจริงๆอ่ะเวลาเขาไม่อยู่โถพี่เอาจริงเอาจริงๆนะขับรถมาเล่นบอลอ่ะยังนานกว่าที่แกลงในสนามอีกเสียเวลาพักผ่อนเถอะไม่ต้องเตะแล้วบอลแล้วไม่ต้องคุยแล้วถ้าเล่นไม่ได้แล้วไม่ต้องคุย
เออ เออ
โอ้โห
เออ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 อ่ะอ่ะทีมงานทีมงานคอปไปด้วย
อะ โอ้โหเดี๋ยวหาดูเลยหัตถพรสุวรรณ
เออ
โอ้โหน่าเกลียด
เออแต่เหมือนจริงเหมือนจริงเดี๋ยวเอาสวมรอยเฉยเลย
เหมือนพี่โอ้โห มันไม่ใช่เขาไงผมถึงบอกไงแล้วก็มาเขียนโอ้โหกพลทองพลับ
เออเออ แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
ยังไม่จบนะ
อืม
พี่ก็เลยถามบอกพี่ป๋องแล้วพี่ป๋องจะยิงจุดโทษเนี่ยพี่ป๋องมั่นใจว่าเข้าอ่ะ
เออ ครับ
พี่ป๋องจะยิงแบบไหน
เออเออ
พี่ป๋องตอบว่าไงรู้ไหม
ว่าไงพี่
ยิงขาคู่
เฮ้ย
ยิงขาคู่
ยิงขาคู่
เย็ดเป็ดเลย
นี่
เออเนี่ย
เอ้าใครรู้จักหัตถพรสุวรรณมันก็เนี่ยหัตถพรสุวรรณชัดๆมันไม่ใช่รูปเขาหัตถพรสุวรรณไอเอี่ยวตอนเด็ก
เออ
เนี่ย เออชัดๆเนี่ยอยู่เมืองทองเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมันหน้าอย่างเงี้ยพอโตมามันก็หน้าอย่างเงี้ยไอ้ไอเอี่ยวเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นอาเซียอยู่แถวสารคามแล้ว
เออ เออ เออ
เออ มันไปไอชิงไปเอเชียนเกมกับผมด้วยนะที่กาตาร์เนี่ยประเทศกาตาร์เนี่ยโดฮาเนี่ย
อืม พี่เพิ่งเจอมัน
เออ
พี่เพิ่งเจอมางานแต่งงานพี่แจ๊กกี้
อ่าอ่าอ่าใช่
ที่อุดรว่าอยู่แถวนั้นใช่ไหม
มันเป็นรุ่นน้องที่ที่จุฬาด้วย
อ่าอยู่แถว
อืม
ครับ
นั้นอยู่แถวนั้นนะครับ
ใช่
เดี๋ยวมีอีกรูปมีอีกรูปครับ
อืม
มาไม่รู้มา
ยิงขาคู่อ่ะยิงขาคู่อ่ะทอยิงอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยยิงยากนะมึงเคย
แล้วมันทำยังไงพี่ขนาดมัน
เออ
ไอ้เคยทำไหมไอ้เหี้ยยิงยากนะมึง
ไม่เคยไง
ใคร <laughs> ไปยิง
กูเคย
มันทำไม่ได้
ได้วะ
กูเคยกูทำได้แต่แม่ง
<laughs>
มันเข้าไหมอ่ะเออมันไม่มีมันไม่มีน้ำหนักหรอก
แม่ง มันตรงไงมันตรงอย่างเดียวอ่ะ
ก็เหมือนเขาที่เตะบอลข้ามเจ้าพระยาแล้ววิ่งไปเอาอ่ะเดาะบอลล่อใต้ท้องหมาเงี้ยโอ้โหมันมีแต่คนเพ้อฝันนั่นน่ะ
เออเออนั่นน่ะนั่นน่ะ อืม อืม อืม
ผมว่าน่าจะหนักเหมือนกันนะ
กูคอมเมนต์มีอะไรคอมเมนต์
น่าจะโดนหลายหลุมอ่ะ
อืม
โดนมาหลายหลุมเหมือนกัน นี่มีคนคิดว่าคิดว่าเซาเกตมีความสามารถพอจะพาอังกฤษไปถึงแชมป์โลกได้ไหมครับ
ผมบอกนะ
อืม
ต้องเปลี่ยน
ใช่
เหรอ
ถามผมนะ
เพราะเพราะอะไรครับ
ครับ
พอถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มไมเคิล
ครับ
สังเกตเวลาอังกฤษแพ้เนี่ย
ครับ
ครับ
ล่าสุดแพ้ฝรั่งเศส
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เจอโครเอเชียก็แพ้โครเอเชียก่อนก่อนก่อนเจอฝรั่งเศสย้อนกลับไปปีที่แล้วเจออิตาลีก็แพ้อิตาลีและอังกฤษอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเจอทีมที่แบบเหนือกว่าตัวเองหรือทีมในระดับตัวเองอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้สักที
ครับผมผมผมว่าไอ้
อ่าอ่าอ่า
เออ
เซาเกตเป็น
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไอ้แป๊บนึงนะ
เออ
น่ะ
อ่า
แล้วรูปนี้มันมันใครอ่ะ
พี่ป๋องไง
ก็เขาบอกพี่ป๋อง
มันไม่ใช่ มันจะใช่ได้ยังไง
เนี่ยเนี่ยเขาบอกพี่ป๋องเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่คนอื่น
ลิงลมเขาบอกเนี่ยเมื่อก่อนเขาลิงลมมาจากหน้าอย่างนี้ไง
หน้าอย่างนี้เหรอมันไม่
เออลิงลม
ไม่ใช่หรอกมันก็รูปไอเอี่ยวนั่นแหละ
เออ เออ
เออแต่ตอนเนี้ยไอเอี่ยวมันไม่ได้อยู่คริสเตียน
เนี่ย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  เออ
มันก็อาจจะไม่ใช่เอี่ยวแต่มันไม่ใช่พี่ป๋องหรอกพี่มันเอาอะไรมายืนยันว่าเป็นรูปพี่ป๋องอะ
อืม เออจริง
ด้านข้างด้วยอะไรด้วยทรงผมอะไรมันไม่ใช่เลยอะ
มันพิสูจน์ไม่ได้
มันพิสูจน์ไม่ได้
อืม
นี่ถ้าขึ้นศาลก็หลุดหมดอะไม่ติดคุกหรอกอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ